Get it, girl. I see you on the floor.
สวัสดีค่ะ LilY trend editor ประจำนิตยสาร Praew นะคะ วันนี้ค่ะเรามาถ่ายทำกันนอกสถานที่นะคะ ที่โรงแรมบียอนรีสอร์ทที่พังงานะคะ แน่นอนค่ะคอนเซ็ปต์ก็จะต้องดูเปรี้ยวนะคะ และแตกต่าง ในสำหรับคอนเซ็ปต์ของเล่มนี้ค่ะ เราอยากให้นางแบบค่ะ ได้เผยความเซ็กซี่นะคะของผู้หญิงออกมา เสื้อผ้าค่ะจึงเน้นในลักษณะของซีทรูที่เผยผิวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซีทรูเนื้อบาง หรือว่าเสื้อผ้าตาข่ายค่ะ หรือแม้แต่นะคะ การนำมา mix and match ค่ะกับ bodysuit ค่ะ คุณก็จะได้อีกหนึ่งลุคนะคะ ต้อนรับซัมเมอร์ค่ะ ที่ดูเปรี้ยวเซ็กซี่และก็น่าค้นหาค่ะ
See you on the floor. Get it, girl. Yeah. Get it, girl. I see you on the floor. Get it, girl. Get it, girl. I see you on the floor.
Everything ain't what it seems. I wave my hand, I got you.